ท่าเดียวกันเลยอ่ะ
แล้วก็ก๊อป ช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้อะไรเงี้ย
อ่า ว้า
โอ้ นะครับขอเสียงปรบมือให้กับโรงเรียน
วนะคะ
เพนสมิธด้วยนะครับกับชื่อทีม
เพนสมิธค่ะกับทีมเพนสมิธจูเนียร์
ถูกต้องนะฮะโอ้โห
ขอสัมภาษณ์นิดหนึ่งนะโอ้โหวันนี้อยากรู้ว่า
นะฮะ
เจ้ามาจากเมืองไหน อย่างก็แมนโจ
<laughs> นะครับ นี่เสียเวลาทำทรงผมนานแค่ไหนครับนี่นะฮะ
ตั้งแต่เที่ยงคืนค่ะ
ตื่นมาเที่ยงคืนเลยใช่ไหมครับ
พี่ถามคำนึงว่าน้องกลับบ้านจะสระผมไหม
ค่ะ
สะ
ถ้าเป็นพี่พี่จะไม่สระเพราะมันแกะยากมากหันหลังในโลกหันหลังหันหลัง
<laughs>
ดูสิคะเอาเวลาตรงไหนไปแกะนะ
โอ้โหนะฮะ เยอะมากเลยนะครับ
ชื่อน้องอะไรจ๊ะ
ชื่อน้องการ์ตูนค่ะ
อะไรนะ
ชื่อน้องการ์ตูนค่ะ
น้องการ์ตูนค่ะ
การ์ตูน
น้องการ์ตูนน้องการ์ตูนเหนื่อยไหมคะ
นะ
ไม่เหนื่อย
อีกรอบค่ะ อีกรอบ
อีกรอบไหวไหม
ไหวเลยแต่พี่ดูน้องเพลียมากเลยนะ น้องไม่หนูไม่เดินหนูเพลียค่ะ
นะครับ
ต่อ
<laughs> โอเคฝั่งนี้บ้างสวัสดีค่ะชื่ออะไรเอ่ย
น้องแตงกิ้วค่ะ น้องแตงกิ้ว
Thank you.
น้องแตงกิ้วโอ้โหชื่อน่ารักมากนะครับใครตั้งให้ฮะ
แม่
คุณแม่นะครับเป็นไงบ้างวันนี้ฟิตเต็มร้อยไหม <laughs> นี่เมื่อเช้ากินข้าวมาเยอะใช่ไหมฮะพุงออกใช่ไหม
โอ้ยนี่คุณไปแซวเด็กนะเขาเรียกว่าซิกแพค
เมื่อกี้น้องเล่นคำแมวเลยนะ
นะคะถามต่อชื่อน้องอะไรคะ
พลอยค่ะ
น้องพลอยมั่นใจไหมคะวันนี้คณะกรรมการ7ท่านไม่ได้มีแค่4ท่านเหมือนก่อนมั่นใจไหมคะ
มั่นใจ
กี่เปอร์เซ็นต์ลูก
100%
100% นะครับ
100%ค่ะ ต่อ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรเอ่ย
น้องขิงค่ะ
น้องขิงนะครับโอ้จะมีแฟนชื่อขาไหมครับ
ไม่ใช่ขิงกับข่านะ
<laughs> อ๋อไม่ใช่นะ
ทำต้มยำพอดีเลย
เหนื่อยไหมคะเหนื่อยไหม
เหนื่อย
อ๋อแต่มั่นใจวันนี้มั่นใจเต็มร้อยเลยเปล่า
เต็มร้อยค่ะ
โอ้โห
แต่เสียงน้องแผ่วนะ
<laughs> นะน้องเพิ่งเต้นมา
ต่อน้องอะไรคะ
น้องแป้งค่ะ
น้องแป้งน้องแป้งวันนี้พี่สุกัสกับวันก่อนวันไหนสวยกัน
น้องแป้ง
ไม่รู้
ไม่รู้
เด็กอย่าโกหก
<laughs> เขาบอกว่าเด็กเขาไม่พูดโกหกกันคุณ
แม่ ว่าบอกจำหน้าพี่ไม่ได้เลยพี่เป็นใคร
<laughs> นะครับอ่ะสุดท้าย
ต่อมา
ชื่อน้องออมค่ะ
น้องออมน้องออมวันนี้ว่าคณะกรรมการจะให้คะแนนน้องออมกี่คะแนน
โอ้โห
100% นะคะ
โอ้โหมั่นใจมากนะครับโอ้โห
มั่นใจมากแบบนี้ขอเสียงปรบมือกับโรงเรียนเพนสมิทค่ะ
ครับผมนะครับกับทีมเพนสมิธจูเนียร์นะฮะ
เชิญค่ะ
เชิญเลยนะครับ
โอ้โหนะดิฉันจะบอกว่าร้อนมากเลยที่นี่
นะครับเพราะอะไรฮะ
ไม่รู้สิเจอเด็กๆทีนึงตีลังกา
นี่ไม่คุณนี่เพิ่งทีมแรกไง
เพิ่งดินแรกตอนนี้ค่ะถ้าเกิดไม่ต้องห่วงนะคะยังไงต้องขอขอบคุณค่ะทางโรงพยาบาลพญาไท2ด้วยที่มี
นะครับ